สวัสดีครับชาญณรงค์รถบ้านครับ มานำเสนอรถบ้าน ราคาไม่แพงนะครับผม ฝากเพื่อนพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผม มีรถราคาดีราคาถูกเข้ามาเรื่อยๆครับผม ที่ตั้งชาญณรงค์รถบ้านอยู่มินบุรีถนนนิมิตรใหม่ซอย สี่สิบ นะครับผม เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับ มาดูคันแรกเลยครับ มิตซู นิวแลนเซอร์ซีเดียปี ศูนย์เก้า ครับผม คันนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที แล้ว เกียร์ออโต้นะครับ ทุกคันนี้เป็นเกียร์ออโต้หมดนะครับผม สีสันสวยงามครับผม ปี สองพันเก้า ครับ มิตซูซีเดีย นิวซีเดียนะครับผม ครับ ล้อแม็ก ดิสเบรกสี่ล้อครับผม ครับ เดินดูรอบๆคันนะครับ มิตซูซีเดีย นิวแลนเซอร์ ปี สองพันเก้า ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผม เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับผม คันนี้ผ่อนสบายๆเลย สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทไม่เกินนี้ครับ อ่า ดูคันต่อไปครับ มิตซูมิราจ ปี สองพันสิบสอง ตัว จี แอล ตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้ครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน คันนี้จัดได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม สีดำมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้าง บ้างนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนครับ เกียร์ออโต้ ดูรอบคันกันนะครับ มิตซูมิราจ ปี สองพันสิบสอง ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท รถอีโคคาร์ยอดนิยม ห้า ประตูครับ ตัวต่อไป Honda Civic ปลาเหี่ยว ศูนย์สี่จุดศูนย์ห้า ครับผม สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม เกียร์ออโต้ เครื่อง วีเทค หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ เครื่องแรง ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับผม สภาพเดิมๆนะครับ รถ ไฟท้ายโดนัทครับผม เครื่อง วีเทค นะครับ ดูคันต่อไป Toyota Vios ตัว J สองพันเจ็ดจุดสองพันแปด ครับผม รถบ้านมือเดียว เกียร์ออโต้เหมือนกันครับผม คันนี้จัดได้เต็มเลยนะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ เกียร์ออโต้ ทุกคันไม่เคยติดแก๊สครับผม รถบ้านสวยๆ พร้อมใช้งานชาญณรงค์รถบ้านครับ ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ มีรถบ้านมานำเสนออยู่เรื่อยๆครับผม ชาญณรงค์รถบ้าน สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับผม ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม